Welcome to Marrakesh, forty-seven.
ข้ามไม่สนใจ อืม หล่อเท่เหมือนเดิมเลย
Allowed to pass. Sir, you heard him.
เอา
Please leave the area.
เข้า
Uh, who are you again?
เข้าไม่ได้ แม่งไม่ให้กูเข้า มันไม่ให้กูเข้าอ่ะ
What?
Don't move! Drop!
Getting jitters, huh? What's going on, buddy?
ยิงหลัง ยิงหน้า ไม่มีใครเห็น ได้ละมั้ง ได้ยัง อ่า ได้แล้ว เป้าหมายกูอยู่ไหน ตัวใกล้สุด โอเค
Oh.
สวัสดีเพื่อน
Watch it, amigo.
กูจะลงยังไง อ๋อ ฝั่งนู้น
You're in. Good work, forty-seven. Now to locate General Zaydan.
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน ไปอยู่ข้างหน้านี่นี่หว่า สงสัยอะ สงสัยมาดิ
Target down. Move on to Klaus Strandberg.
ไปละ คีนมาก กูโคตรเนียน โดด
Heard anything from anybody else? Over. Time to step up. It's go time.
ไม่รู้ไม่รู้ กูไม่รู้อ่ะเพื่อน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Dispatch, how copy? Over. Got a real troublemaker out there.
มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ต้องรีบไปเก็บแม่ง อย่าสะเอะสงสัย อะไรทั้งนั้น แค่นี้จบ ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น รีบเปลี่ยน
Be advised we have a Stay alert.
ไม่มีใครสังเกต ไม่มี
What are you, some kind of troublemaker? Did you do this?
What's this joker up to? Don't tell me he's your buddy. Central, I'm reading you five by five.
Man up! I got trouble! Something happened?
ไม่รู้ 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 ขอเข้าไปหน่อย พอดีมีธุระต้องเข้าไปข้างในวะ
Thanks for responding so quickly. We never expected something like this.
อ่า กูเข้ามาได้ละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนี่ อยู่ ฮะ อ๋อ อยู่นี่ ใกล้ๆนี่หว่า เชียว
Hey, you, this is not, not another step.
โอเคครับ โอเคครับ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ ได้
All right, you're free to go about your business.
เข้าไม่ได้ โอเค เราไปหาชุดรปภมาใส่ โอ้โห ห้องนี้เปิดมาเต็มเลย
You made it. Most impressive, forty-seven. Now to locate Klaus Strandberg.
มานี่ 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 มุมนี้ มุมนี้ มึงอะ มุมนี้เลย เออ ขอเสื้อหน่อย ยังไงดิ เดี๋ยวแม่งตื่น เอาเลยแล้วกัน
Somewhere. <laughs>
<laughs> มาดิ บ่นหาอะไร กูจะเอาปืนไปยิงใครเรื่องของกูแอบหน่อยแล้วกัน ไอ้ขี้เสือกเดินมาทางนี้พอดีอีก อ่าฮ่า ไม่เห็นกู ดีมาก ไอ้นี่จำไม่ได้ อ่า มาจำกูไม่ได้
Both targets down. Now head towards an exit.
ไม่มีใครรู้ ยิงทางนี้ออกทางนี้ คลีน
What?
ไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้น กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
Uh,
เห็นปืนแล้วหันหนีเลยนะ แค่แค่คนเลิกงานคนหนึ่งเท่านั้นแหละ เอ้ย ก่อนจะกลับเราก็ต้อง ไปละ เสร็จแล้วเรียบร้อย สะอาด เงียบไม่มีใครรู้ทั้งนั้น
Be unaware of.
เชี่ย กูมาอยู่กรุงเทพ อู้ บรรยากาศไทยๆ ว้าว ไม่ฆ่าได้ไหม บิดแล้วกลับบ้านแล้ว เฮีย วัดโคตรสวย โอ้แสบตา ที่ไหนวะเนี่ย นี่ที่ไหนวะเนี่ย
Ken the Brick Morgan,
ผมก็แค่คนมาเที่ยวกรุงเทพ
lawyer and corporate fixer.
How are you today, Mister Reaper?
ครับ ชุดไทยจริงเหรอ
Why are you all up in my face, mister? Please, behave.
ผมพูดมาก เงียบไปมึงอะ เอ อ
Target down. Now on to Jordan Cross.
ไปไปไป อ่ะ เปิดเสียงได้ เปิดเลย ได้ยินไหม ได้ยินทีเหอะ เข้ามา เร็ว เข้ามา เร็ววัยรุ่น เออ มันเดินมาแล้ว
Need a hand here.
จะเอ๋ตัวเอง มานี่ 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 ก่อนจะเข้า มึงช่วยตายไปก่อน เอาเสื้อมา แล้วมึง แล้วมึงก็เข้าไปเลย
Oh, shit.
อ่ะ มึงอีกตัวแล้วกัน เข้ามาทำไมฮะ ใครสั่งไอ้เข้ามา นี่กูใส่ชุดนี้เท่กว่าเยอะเลยว่ะ เหี้ย มีแว่นด้วย ไป ไปอยู่ด้วยกันสองคน ชิโคเท่ แล้วดูถือปืน โอ้โห ผมก็เป็นเอเจนต์จริงๆ
Okay. I'll take care of it. Yeah. What is this, sir? Did you do this? Okay, you need to pay attention to me, mister.
เอ้ย เดี๋ยวช่วยเก็บศพให้เอาหรือเปล่า ไม่ต้องหรอกเนาะ โอ เค
Oh, how I love my job.
Who's the jittery guy over there? Looks like another one of those rock stars.
แย่จังกะว่าจะช่วยสักหน่อย
Now they're not even letting guests.
ใครมันทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้นะ
Security looking hella tight today. Where's birthday today?
เปิดประตูด้วยยุงเข้า เออ อันนี้แล้วกัน เปิดทีวี อ่ะ งงอะดิ อยู่ทีวีติดเองอะ
This keeps happening again and again today.
เร็ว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 ทำเวลาทำเวลา ไอ้คิดนั่นเสือกเข้ามาพอดี แม่งเอ้ย อย่า จำไม่ได้หรอก
Oh, Christ!
Somebody help me!
มึงจำกูไม่ได้หรอกพวกมึงอ่ะ
Sound booth.
อย่ามาอวดว่าจำกูได้
Seriously, I... Just because I didn't want to record your stupid song. Uh, Wes bought a Branson M V two? Yep.
กด save ก่อนได้ไหม กด save ไม่ได้ด้วย โอเค ไม่เป็นไร
Almost bankrupted Ransom Tech back in the day.
Yeah, well, why would Wes want to use a mic with an...
save ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กูทำแบบนี้แหละ
Jesus!
Like you've seen a ghost, huh?
Hey, who the hell are you? Hey, what's up? Huh?
สวัสดีเพื่อน
Holy shit! What's going on here?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ย ผมกลัว ผมกลัว กลับ บ้านดีกว่าผมกลัวผมกลัว
You should leave the area. We might have trouble.
ถีบลงไป เสียงน้ำ เอาล่ะ เชี่ย ยิงไม่ถึงเหรอวะ ฮะ อ๋อ อ๋อ ไม่รู้อะดิ ไม่รู้อะดิว่ากูอยู่ไหนอะ ไม่รู้อะดิ เชฟ สุดท้ายไม่โดน ก่อนกลับ ฝึกความแม่นในตัวคุณ อ้าว อึ้งกันหมด อึ้งกันให้หมด เอ้ย ยิงกระจกแตกปะวะ เชี่ยแตก อ้าว หมดเกลี้ยงเลย ไม่มีพกสำรอง กลับก็ได้วะ ไปละ กลับดีกว่า กระสุนหมด เกมโคตรดี เออ เหลืออีกกี่อันเนี่ย แบงคอกไปแล้ว อีกสองอันสุดท้ายเท่านั้นกับภาคแรก ก็ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า